بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้วผมได้คุยกับพี่น้องว่าโต๊ะครูคนใดก็ตาม โตยะคนใดก็ตามโตแซะคนใดก็ตาม ก่อนตายเขาได้บอกกับลูกศิษย์ว่า ให้ยึดตัวเขาให้ปฏิบัติตามเขาไม่ต้องเชื่อฟังโต๊ะครูคนอื่นใดๆทั้งสิ้นฟังเขาคนเดียว พี่น้องครับเตรียมตัวได้คุณจะต้องถูกอาซาบในกูโบเพราะท่านสอนให้คนทำซีริกให้มายึดตัวท่านเอง ไม่ผิดนะถ้าผมพูดผิดพี่น้องไปดูเทปแล้วก็โทรมาเตือนผมด้วยถ้าผมพูดผิดอย่างนี้ พี่น้องคนที่สอนคนอย่างนี้นะ ให้ปฏิบัติตามฉันนะไม่ต้องปฏิบัติตามใครทั้งสิ้นเนี่ย พี่น้องครับคนคนนี้ พูดถึงไม่ถือว่าเป็นการนินทาให้พี่น้องรู้ไว้ด้วย เพราะสอนคนให้หลงออกจากซิรอตัลมุสตะกีมสอนคนให้มายึดตัวเอง พูดอย่างไรก็ไม่นินทาต้องการที่จะให้คนอื่นอย่าเอาเยี่ยงอย่างให้เราเนียดอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นเรื่องนินทาคนเหล่านี้ เพราะมีคนอยู่ 6-7 ประเภทอิบนุตัยมียะห์ถือว่าไม่ถือว่าเป็นการนินทาถ้าพูดถึงคนผู้รู้ที่เลวๆอย่างนี้สอนให้คนมาติดตัวเองพี่น้อง ฉะนั้น พี่น้องครับ เมื่อตอนที่แล้วนะผมได้คุยถึงเรื่อง รางวัลของอบูฮุรอยเราะห์ที่เขาจบชีวิตไปแล้วและเขาได้รายงานหะดีษ 4-5 พันหะดีษเนี่ย ใครพูดถึงอบีฮุรอยเราะห์แต่ละครั้งอบูฮุรอยเราะห์ได้รางวัลไหมครับ รุวยะอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุพูดอย่างเนี้ยและอ่านหะดีษอบูฮุรอยเราะห์และได้รางวัล เมื่ออบูฮุรอยเราะห์ได้รางวัลท่านไม่มีอะไรเลยเป็นคนที่ยากจนอยู่กับท่านนบีรายงานหะดีษมากมายก่ายกองเลย และคนรวยที่ไม่ส่งลูกเรียนศาสนาน่ะตรงกันข้ามกับอบูฮุรอยเราะห์ไหม ทุกคนครับต้องการความสุขในกูโบ แต่สื่อของการที่จะได้รับความสุขในกูโบดุนยานี้ท่านทำไหม สิ่งที่อัลลอฮฺรอซูลใช้ท่านทำไหม ท่านตัดครับ อาตีอุลลอฮ์วะอาตีอุรรอซูล เชื่อฟังอัลลอฮ์ แต่สวนรอซูลเนี่ย ท่านตัดอัลกุรอานอายะนี้แยกออกไปแล้ว ท่านอิบนุอับบาสบอกว่า อามันของคนเหล่านี้จบครับ เป็นผุยผงในวันอาคิเราะห์วะกอดิมนาอิลามาอามาลูมินอามาเลนฟะยะอันนาฮูฮะบาอัมมันซูรอ คนที่แยก ในสามอายะห์และสาม สุเราะห์ หนึ่ง อิบนุอับบาสบอกแยกไม่ได้โดยเด็ดขาด อาตีอุลลอฮ์ วะอาตีอุรรอซูล เชื่อฟังอัลลอฮ์และปฏิบัติตามรอซูล ท่านเชื่อฟังอัลลอฮ์ครับ แต่อัลลอฮ์สั่งในอายะนี้ให้ปฏิบัติตามรอซูลท่านไม่เอาเนี่ย ทุกคนรู้ตัวเอง ว่าทุกคนรู้แต่ไรคนที่ไม่เอาซุนนะห์เนี่ยพี่น้องมาเช็คเถอะ เก่งทุกเรื่องเรื่องดุนยา เก่งทุกเรื่องเรื่องดุนยาพี่น้อง แต่แกล้งโง่ในเรื่องของอาคิเราะห์ สอง อากีมุสศอละห์วะอาตุซะกาต ท่านจงดำรงไว้ซึ่งการละหมาดและจ่ายซะกาตด้วย คนไม่จ่ายซะกาตเป็นยังไงล่ะ คุณมีกี่พันล้านล่ะ ทองหยองมีเท่าไหร่เดี๋ยวอาคิเราะห์อัลลอฮ์ไปหลอมเอง อัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์หลอมมันนะ ให้เป็นเสื้อผ้าอาภรณ์และเขาจะได้ไปใส่ในกูโบ เป็นทองแดงที่ไหม้ไฟ ใหญ่ไหมครับไหวไหมครับพี่น้อง และคนโง่หรือคนฉลาดนะ คนรวยแล้วไม่ออกซะกาตในคนโง่หรือคนฉลาดเอาตอบผมสิครับพี่น้อง เพราะคุณแยกกันไง ละหมาดคุณทำแต่ซะกาตไม่จ่ายคุณแยกแล้ว และรางวัลที่คุณทำจะได้เลย นี่อิบนุอับบาสนะเป็นคนที่นบีขอดุอาให้เป็นผู้ที่ตาวิลอัลกุรอานตัฟซีรอัลกุรอาน สาม อานิชกุรลี จงขอบคุณต่อฉันอัลลอฮ์พูด และสองพ่อแม่เจ้าจงทำความดีด้วย ขอบคุณอัลลอฮ์เนรคุณต่อพ่อแม่ เนรคุณต่อพ่อแม่ท่านหมดสิทธิ์ ในการที่จะได้สวรรค์ ฉะนั้น พี่น้องครับ อิส อัลอิลมุ ยับกี วันมาลุยับนี จงระลึกสิครับจงคิดสิครับ ความรู้นั้นมันจะอยู่กับเรายันกูโบ ไปตอบเราต่อมาลาอิกัตด้วยแต่ทรัพย์นั้น มันก็หมดไปด้วยกับการใช้จ่ายแต่กฎเกณฑ์ถามว่าท่านใช้จ่ายไปเรื่องอะไร ท่านใช้จ่ายไปเรื่องอะไรพี่น้อง ฉะนั้น ฟะอะลัยกะยาตอลิบัลอิลมิ เป็นเรื่องจำเป็นโอ้ผู้ที่ศึกษาหาความรู้เอ๋ย จำเป็นอะไรครับ ไอ ตัสตัมซะกะบิลอิลมิ การที่จะต้องยึดเอาความรู้และเข้าใจศาสนาเป็นกฎในการดำเนินชีวิต ทำไมต้องอย่างนั้นด้วยล่ะ ฟะกอดซาบะตะ ฟิลฮะดีษ อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล ได้ปรากฏจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล อิซามาตันอินซานุ อิงกอตออามาลูฮู โอ้โหหะดีษนี่ฟังกันหูฉ่ำเลยครับพี่น้องพอผมยกนี่พี่น้องเข้าใจเลย แต่คิดสักหน่อยนะ ในเมื่อมนุษย์นั้น ได้จบชีวิตไปแล้ว นะ อามันทุกอย่าง จบครับ โลกเนี่ยเป็นโลกแห่งการทำจำเอาไว้นะ โลกอาคิเราะห์เป็นโลกแห่งการสอบ โลกนี้ทำอย่างเดียวโลกอาคิเราะห์สอบอย่างเดียว เมื่อคนคนหนึ่งถึงอายันไปแล้วงานทุกอย่างขาดตอน อิลลามินซาลาซินนอกจากสามอย่างเท่านั้น ฟังให้ดีหนึ่ง ซอดะกอตุนยาริยะห์ การทำซอดะกอฮ์ยาริยะห์มันจะไหลยาริยะห์แปลว่าไหลไปถึงกูโบ เพราะฉะนั้น คนที่พ่อแม่ทิ้งมรดกไว้เยอะๆลืมพ่อแม่หรือยัง ที่ท่านมีความสุขอยู่ทุกวันนี้บ้านราคาเป็น4 ล้าน 5 ล้านลูกเต้าหลานเหลนอยู่กันอย่างสุขสบายแต่พ่อนะจบชีวิตไปแล้วลูกที่เหลือเนี่ยเคยทำความดีบริจาคให้กับองค์กรที่ทำงานศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรที่เป็นทีวีเนี่ย ท่านเคยหยิบยื่นให้เขาบ้างไหม ถ้าไม่เคยหยิบยื่นให้การบริจาคช่วยเหลือเหมือนกับ New TM ของเรามีหนี้อยู่อีก 5-6 ล้าน ท่านไม่เคยหยิบยื่นไม่ให้ความสนใจเลยผมฮุกกลมว่าท่านไม่รักลูก ท่านต้องการไหมที่จะให้ทีวีนี้อยู่กับเราตลอดไป จนกระทั่งจบชีวิตกันไปหลายๆรุ่น ถ้าท่านต้องการ ผมถามพี่น้องว่าการที่เราบริจาคนั้นน่ะ บริจาคให้กับองค์กรที่ทำงานศาสนาเหมือนกับ New TM ของเราเนี่ยท่านบริจาคช่วยเหลือตัวเองไหมผมถาม ถ้าท่านตีโจทย์ไม่แตกผมจะบอกให้ ท่านช่วยเหลือหนี้สินของ New TM 6-7 ล้าน ด้วยใจบริสุทธิ์ อัลลอฮ์จะตอบแทนสิ่งที่ดีกว่าให้ ที่ผมบอกตอนต้นไง มีเงินเป็น100 ล้าน200 ล้าน ลูกกี่คนติดยาเสพติดหมดลูกกี่คนเนรคุณหมดลูกกี่คนเว้นมอเตอร์ไซค์หมดเว้นมอเตอร์ไซค์หมด5 ทุ่มเที่ยงคืน ท่านบริจาคไปบริจาคไปบริจาคไป ไม่เห็นอัลลอฮ์ตอบแทนมาให้เป็นเงินเลยบริจาคเป็นล้านอยู่ๆเสียงโทรศัพท์กริ๊ง แม่รับหรือพ่อรับแม่ ฉันจะเป็นคนดีของอัลลอฮ์แล้วนะ ฉันจะเลิกยาเสพติดแล้วนะ แม่ไม่ต้องเรียกฉันละหมาดซุโบฮ์แล้วนะฉันจะขึ้นละหมาดเอง ไอเนี่ยดีกว่าท่านมีเงิน10 ล้าน20 ล้านไหมครับนี่ไง ที่อัลลอฮ์บอกมันตะรกะไซอันอิตกออัลลอฮ์อาวะฎอฮัลลอฮุคอยรอมมินฮูใครก็ตามที่ทิ้งสิ่งหนึ่งเพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะตอบแทนสิ่งที่ดีกว่าให้ แต่ท่านฟังศาสนาแล้วเก็บเอามาพิจารณาเก็บเอามาตรึกตรองเพื่อเราจะได้ปฏิบัติในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ตามคำสั่งสอนของอัลลอฮ์และรอซูล บริจาคไปสิครับช่วยเหลือตัวเองไปเลยบริจาคนั่นคือช่วยเหลือตัวเองที่ผมยกตัวอย่างตะกี้ไง ถ้าไม่ได้ในดุนยา อดทนครับ ไปเอาในอาคิเราะห์ ถ้ายกมือขอดุอาแล้วอัลลอฮ์จะไม่ให้มือของบ่าวกลับไปโดยมือขาว หนึ่ง ขอแล้วได้เลย สองขออย่างได้อย่างในดุนยานี้ สามขอแล้วไม่ได้ในดุนยาไปเอาในอาคิเราะห์ แต่ท่านจะเป็นคนอย่างนี้ได้ต้องเป็นคนที่เข้าใจศาสนาอ่านกุรอานแล้วก็ตึกตองอ่านหะดีษแล้วก็ตึกตองครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.